สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย มีโรคแทรก มีโรคตาม ผมก็จะมาพูดถึงไข้ทับระดูนะครับ เป็นอาการที่รักษายาก รักษาไม่ค่อยหาย ก็สาเหตุมาจากระดูหรือประจำเดือนนะครับ มาจากคนละที่ยาตัวเดียวกันนะครับ รักษาไม่หาย ตามพระคัมภีร์มหาโชตรัตน์นะครับ ว่าด้วยการกำเนิดของระดูหรือประจำเดือนนะครับ ได้แบ่งแหล่งที่มาทั้งหมด ห้า แหล่ง ห้า โลหิตระดูหรือประจำเดือนที่เกิดจากกระดูก สังเกตอาการเบื้องต้น ดังนี้ก่อนประจำเดือนจะมาหนึ่งวัน จะมีอาการปวดท้อง ปวดเมื่อย ปวดตัว เจ็บเอว เจ็บหลัง ปวดกระเบนเหน็บ เกิดจากกรรมพันธุ์นะครับ เกิดจากพันธุกรรม พอประจำเดือนมาก็จะหายนะครับ นี่คือแหล่งที่มาของโลหิตระดูหรือประจำเดือนนะครับ ที่มาจากกระดูกนะครับ โลหิตระดูหรือประจำเดือน ถ้าจะรักษาให้หายขาดจะต้องใช้ยาถึงสามตัวนะครับ อันที่หนึ่ง ยาประจุนะครับ ก็จะใช้ก่อนประจำเดือนจะมา สอง ยาขับ ก็คือใช้ขณะที่ประจำเดือนมา ยาขับนี่มีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือ ยาผายโลหิต และยาลุโลหิต พวกนี้ก็จะช่วยแก้โลหิตเน่าโลหิตเสียนะครับ ยาตัวที่สามก็คือยาบำรุง ก็จะใช้หลังประจำเดือนมานะครับ จะใช้สามตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ไข้ทับฤดูหายขาดนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากครับ